วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า วันเกิดนายพลอองซานบิดาแห่งเอกราชวีรบุรุษของพม่า ภาพ นายพลอองซานได้รับการยกย่องเป็น บิดาแห่งประเทศพม่าในยุคปัจจุบัน ภาพถ่ายในลอนดอนเมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า วันเกิดนายพลอองซานบิดาแห่งเอกราชวีรบุรุษของพม่า นายพลอองซานหรืออูอองซานเกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ที่เมืองนัดเมา บิดาคืออูเผาเป็นทนายความมารดาชื่อดอซูผู้เป็นปู่คือโบมีงอยองเป็นนักต่อสู้ที่รักชาติและเคยต่อต้านเจ้าอาณานิคมคืออังกฤษ นายพลอองซานจึงได้สืบทอดมรดกทางจิตใจคือความรักชาติและเป็นนักต่อสู้มาจากคุณปู่ นายพลอองซานเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์กับคนทุกคนอย่างเสมอภาค และคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของนายพลอองซาน คือการเคารพในความถูกต้องไม่กล่าวเท็จและยึดมั่นในคุณธรรม เป็นคนที่ไม่หลงไหลในลาภยศหรือเงินทอง นายพลเป็นคนที่พูดจาเด็ดขาดการทำงานก็ตรงไปตรงมาและได้เป็นผู้นำการต่อสู้กับอังกฤษเพื่อเอกราชของพม่า โดยได้เป็นผู้นำของสมาคมชาวเราพม่าหรือพรรคตะขิน ทกิน โดยมีจุดประสงค์คือการต่อต้านเจ้าอาณานิคมคืออังกฤษ และความต้องการเอกราชทั้งทางการเมืองและทางเศรษฐกิจ เมื่อพม่าถูกอังกฤษยึดเป็นอาณานิคมโดยสมบูรณ์ ในคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า อังกฤษได้ปกครองพม่าโดยตรงและได้ยกเลิกระบบการปกครองเดิมของพม่า สถาบันที่เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจเดิมคือสถาบันกษัตริย์ที่รุ่งเรืองมาในประวัติศาสตร์อันยาวนานของพม่า และยังเป็นสถาบันรักษาศิลปวัฒนธรรมและศาสนาสิ้นสุดลง การปกครองระยะเริ่มแรกคือระหว่างคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า อังกฤษได้ให้พม่าเป็นมณฑลหนึ่งของอินเดีย ยกเลิกการปกครองในหมู่บ้านแบบเก่า จากเดิมที่เคยผูกขาดโดยชนชั้นสูงในหมู่บ้าน ด้วยการแต่งตั้งหัวหน้าหมู่บ้านแบบหมุนเวียนกัน นำระบบเทศบาลเข้ามาใช้ตามเมืองใหญ่ๆทางตอนล่างของพม่าเพื่อยกระดับการเก็บภาษีให้สูงขึ้น นับว่าเป็นการทำลายระบบทางสังคมแบบเก่าของพม่า เกิดการขัดแย้งระหว่างประชาชนและผู้ปกครองที่มาจากต่างหมู่บ้าน ขบวนการชาตินิยมในพม่าในช่วงระยะก่อนสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งพม่าเริ่มคิดถึงผลประโยชน์ของชาติและส่วนหนึ่งมาจากการที่พม่าเองมีความเกลียดชังอังกฤษ ซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมอยู่แล้วและส่วนหนึ่งมาจากการศึกษาพุทธศาสนา จึงทำให้มีผู้นำชาวพม่าได้รวมตัวกัน ก่อตั้งเป็นสมาคมเป็นพรรคและขบวนการเพื่อต่อสู้กับเจ้าอาณานิคมคืออังกฤษ เรียกว่าขบวนการชาตินิยมเป็นปรากฏการณ์ของขบวนการชาตินิยมในอุษาคเนย์ที่ต่อต้านอำนาจของเจ้าอาณานิคม เพื่อปลดปล่อยตนเองให้เป็นเอกราชในที่สุด ดังนั้นจึงเกิดสมาคมพรรคต่างๆขึ้นโดยอีกหนึ่งสมาคมที่ต่อการอำนาจของอังกฤษก็คือพรรคตะขิน ทกิน หรือสมาคมชาวเราพม่าซึ่งเป็นพรรคของนักศึกษาส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยร่างกุ้งซึ่งมีสมาชิกรุ่นใหม่เพิ่มมากขึ้น ในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด มีอองซานเป็นผู้นำ ภาพ นายพลอองซาน อุดมการณ์ของกลุ่มนี้คือการต่อต้านอังกฤษ การที่นักศึกษาเรียกตัวเองว่าตะขินหรือทะขินก็เพื่อสร้างความเท่าเทียมกับคนอังกฤษ เพราะคำว่าทะขินมีความหมายว่าเจ้านายเป็นคำที่คนพม่าเรียกคนอังกฤษ ดังนั้นการที่นักศึกษานำคำนี้มาใช้จึงดูเหมือนว่านักศึกษากำลังเล่นเกมทางการเมืองเพื่อต่อสู้กับเจ้าอาณานิคมคืออังกฤษ การที่นักศึกษากลุ่มนี้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยการประท้วงเพื่อต่อสู้กับอังกฤษโดยต้องการเอกราช สมาคมชาวเราพม่ามีจุดประสงค์คล้ายกับ จี ซี บี เอ คือต่อสู้เพื่อเอกราชปฏิเสธที่จะร่วมมือกับฝรั่งในระยะเวลาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนถึงสงครามโลกครั้งที่สอง ดังนั้นทั้ง จี ซี บี เอ และสมาคมชาวเราพม่าก็กลายเป็นศูนย์กลางของขบวนการชาตินิยม การสร้างผู้นำแบบใหม่ผู้นำแบบนี้ต้องมีอุดมการณ์ที่แน่นอนเพื่อเอกราชและประชาธิปไตย ซึ่งขบวนการชาตินิยมของพม่าก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเพื่อต่อสู้เรียกร้องเอกราชให้กับชาติของตน ในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อญี่ปุ่นยึดพม่าได้อังกฤษได้ถอยไปอยู่ที่อินเดียมีการจัดตั้งกองทัพแห่งชาติเพื่อทำการขับไล่อังกฤษ โดยมีญี่ปุ่นให้การสนับสนุนญี่ปุ่นอ้างว่าจะให้เอกราชแก่พม่ากลุ่มตะขินนำโดยอองซาน หาชื่อน้ำคำของญี่ปุ่นไม่แยกตัวออกมาจัดตั้งองค์กรต่อต้านญี่ปุ่น Anti-Fascist People's Freedom League เอ เอฟ พี เอฟ แอล โดยร่วมมือกับอังกฤษ เมื่อสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองอังกฤษเข้ามาปกครองพม่าดังเดิม อังกฤษยอมเจรจากับอองซานยอมให้ชาวพม่าเข้ามาปกครองทั่วไป พม่าเตรียมร่างรัฐธรรมนูญในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด และมีการเลือกตั้งในปีเดียวกัน ฝ่ายที่ชนะการเลือกตั้งคือพรรค เอ เอฟ พี เอฟ แอล ที่นำโดยอองซานและรัฐมนตรี แปด คนถูกลอบสังหารอูนุกลายเป็นผู้นำทำการร่างรัฐธรรมนูญ เจรจากับอังกฤษจนได้รับเอกราชและเป็นนายกรัฐมนตรีของพม่าในวันที่ สี่ มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายพลอองซานเป็นคนเด็ดขาดในการตัดสินใจ ยึดมั่นในคุณธรรมดังนั้นพวกครองอำนาจฝ่ายอังกฤษจึงหวั่นเกรงในตัวของท่านนายพล นายพลอองซานได้ประกาศยื่นคำขาดต่อรัฐบาลอังกฤษ เพื่อให้มอบเอกราชให้กับพม่าโดยท่านนายพลได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าหากมิได้เอกราชพม่าอย่างแท้จริงแล้ว จะขอลาออกจากการร่วมรัฐบาล ดังนั้นนายคลีเมนต์แอตลีนายกรัฐมนตรีของอังกฤษจึงต้องยอมประกาศว่าจะให้ประเทศพม่าเป็นเอกราช และพม่าก็ได้รับเอกราชเมื่อวันที่ สี่ มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แต่นายพลอองซานไม่ได้มีชีวิตอยู่จนถึงพม่าจนได้รับเอกราช เนื่องจากได้ถูกลอบสังหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีอายุแค่เพียง สามสิบสอง ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด พร้อมสมาชิกคณะรัฐมนตรีพม่าบางนาย การลอบสังหารครั้งนี้เป็นปัญหาความขัดแย้งภายในของพม่าเอง ผู้ที่เป็นหัวหน้าการลอบสังหารคือ อูซอเนื่องจากอูซอเป็นนักการเมืองฝ่ายขวาที่ฝักใฝ่ฝ่ายญี่ปุ่น แต่อังกฤษสืบความลับได้ก็เลยจับอูซอเนรเทศไปอยู่ในแอฟริกา ครั้งสงครามสงบลงอูซอก็ได้รับการปลดปล่อยกลับมาพม่า กลุ่มนักการเมืองฝ่ายขวาหวังว่าอูซอจะกลับมามีบทบาททางการเมืองอีก แต่ก็ผิดหวังเพราะกลุ่มอูซอยังมีความขัดแย้งกับกลุ่มของนายพลอองซาน จนกระทั่งมีการลอบสังหารท่านนายพลอองซานในที่สุด ภาพ นายพลอองซานครั้งเดินทางไปลงนามกับรัฐบาลอังกฤษ